สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันแล้วกับช่องตาอ้วน Chnnel มาเก็บแมงแคงพี่น้องมื้อนี้ แมงแคงจิกพี่น้องนี่ สั่นลงมาแล้วนะ นี่ โอ้ย ต้นน้อยๆ นี่พี่น้อง หลายหนึ่งได้นี่ โอ้ย ผู้อยู่เทิงผู้ พี่ๆ มาเบิ่งอยู่ลุ่มตัวใกล้ๆ พี่น้อง สั่นลงมาแล้วล่ะ นี่ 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 บายจนมือแดงเลย แมงแคงต้นจิกพี่น้องนี่ แมงแคงต้นจิกพี่น้อง โอ้ย เก็บ เก็บซะก่อนพี่น้อง เก็บซะก่อน ไต่นำขี้ดินแซวๆ อยู่
โอ้ ตาย
เหี่ยวใส่มือนะ
ดอกใหญ่ จำอยู่ กินได้
มันตายแซวๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย นี่ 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 ตัวขาวๆ โอ้ย คือตัวตรงๆ ตัวขาวๆ ขาวๆ โอ้ย อุ้ย อุ้ย คักคักคัก
มาปล่อยเจอ
มือแดงหมดเลยพี่น้อง
เออ
ตัวน้อยมันก็มี ตัวน้อยปลามันใหญ่ซะก่อน ไต่นำขี้ดินนี่สั่นลงมาละ โอ้ย คักคักคัก
เลย
โอ้ย
มันกินน้ำเยอะเลย
กิน กินน้ำได้
มันกินน้ำหมอกไปด้วยเนาะ
หาน้ำหมอก หาน้ำไปไว้เลี้ยงไว้จักใหญ่ไปเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็ต้องกินแหละวะ
กิน กินน้ำหมอก
เนาะ เนี่ย ต้องกินน้ำหมอกเลย คิดว่า
ต้นใดชุ่มๆ แล้วมันอยู่จ้ะ โอ้ย ตายแซวๆ อยู่
ข้างนั้นปลายวิบ่ได้เด้อ ตาย
ตายแซว
ๆ ยังมีแซวๆ ยาวอยู่
<laughs>
มีหมู่
ยังน้อยอยู่
มีหมู่
แมงแคงตำน้ำพริก
โอ้ มีตัวขาวว่ะ
มันแม่นแจ่วแมงดาพุ้นเด้นี่ แซ่บหอม
ป่ายพุ้นจ้ะ ว่าเห็นหลายเติบอยู่
เด้อพี่น้องเด้อ เก็บแมงแคงเด้อ แคงธรรมชาติ แมงแคงต้นจิก มือแดงเบิดละ ฝนบ่ตก ก็ฝนตกแฮงหลายไปจ้ะ
เป็นฝนตก
ตัวขาวๆ มือจนแดงหมดเลย
แดงร่อง มันจะได้ตัวนั้นน่ะ
เบ่ง
มันกำลัง
ตัวงามๆ เลย มันอยู่ในใบไม้นี่เนาะ อยู่นำต้นจิกเด้อแมงแคงอันนี้ เออ มันแมงแคงจิก มันกินใบจิก
เด้มันขึ้น <laughs> ตายขึ้นจะแซวได้ จากยังบ่จักบ่ เห็นก็หมดแหละ ลองสั่นว่ามันไต่ขึ้นนำลำหั่นนะ
นี่หลายเติบพี่น้อง พอได้ป่นแลง <laughs> ตัวน้อยเอาไว้อีก มันขึ้นอีกพี่น้องเลย
นี่มันไต่ขึ้นเบิ่งก็ซะ ให้มันไต่ตามลำให้มัน
น่ะ เซียนโจยเพิ่นเลี้ยง เซียนโจยเพิ่นเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่ เดี๋ยวมือใหม่มาสั่นเอาอีกพี่น้อง
มันก็ติดหม่องเก่า
นี่ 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 ตัวนี้ใหญ่เลย นี่ นี่ นี่
นี่ ตัวมันอยู่รุ่นเดียวกัน
นี่เห็นบ่พี่น้องนี่
นี่ไข่
นะ โอ้ย
ตัวก็ไข่
จุ่มๆ นะ
ไข่
เฮ้ย
นี่เอาว่ามันสิออกอยู่บ่ ลองเบิ่ง
อ๋อ ไข่ เพาะพันธุ์แมงแคง <laughs> โอ้ พอพี่น้องไป ค่ำนะ พอได้ป่นแลง แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อ ฝากช่องตาอ้วน Channel นะเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาหาอยู่หากินอีกแล้ว เก็บแมงแคงพี่น้อง เก็บแมงแคงต้นจิก แคงต้นจิก สั่นลง ยังตัวน้อยหลายอยู่พี่น้อง แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี